แฟนคลับถึงขั้นร้องหู้ยเมื่อเบลล่าโผล่ข้ามช่องร่วมงานพระเอกคนนี้ ถึงแม้ว่าจะพักเรื่องหัวใจเอาไว้ก่อนแต่เรื่องหน้าที่การงานบอกเลยว่าปังเวอร์สำหรับเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแถมเมื่อวันก่อนเธอยังออกมาเปิดใจว่าตอนนี้รับงานพรีเซนเตอร์ฟาดจุกๆกว่า 20 ตัวขึ้นแท่นนางเอกสวยและรวยมากอีกคนของวงการบันเทิงไปเลย นอกจากผลงานละครงานพรีเซนเตอร์ที่มีให้ได้ติดตามกันแล้วล่าสุดเบลล่ายังรับบทเป็นนางเอก MV โดยเธอนั้นได้ไปโผล่ร่วมงานกับพระเอกสุดฮอตย่านอโศกอย่างวชิรวิชญ์ชีวอารีในมิวสิกวิดีโอเพลงยอมทั้งใจที่ปล่อยออกมาให้แฟนคลับได้ฟังกันแล้ววันที่ 30 มีนาคม ซึ่งงานนี้แฟนๆก็ต่างสาดคำชมมาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวจ้า